ไม่ให้ คนไปไม่ทั่วเราจะ เอาที่มีทั้งหมดนี่มันเรียงแถวเป็น แล้วมันเข้าแล้วเป็น ในวายหนึ่ง
นี้ตอนนี้แบบอยู่ระหว่างดำเนินการใกล้จะเสร็จแล้วก็คาดว่าจะได้ดำเนินการ ใน เดือนแต่ว่ายังไงก็คณะกรรมการ กำหนดรูปแบบรายการแล้วก็คณะกรรมการกรรมการจะกำหนดรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งว่ากี่เดือนกันแน่
เชื่อมอะครับ
อืม
ก็เลยคิดแล้วว่ามีลำตัวที่เป็นตัวยูคว่ำ
อ่าอ่า
แล้วก็หางที่เป็นที่เป็น ชี้ขึ้นข้างบน
ที่ที่ที่รายละเอียดก่อน
ที่เขาทำนี่เขาอาจจะมีแนวคิดแบบนั้นนะให้นักท่องเที่ยวกับแต่ละจุดต่างๆ
ครับครับ
ในไว้หนึ่ง นะแต่ยังไงก็ปั๊มว่าไปแล้วว่า
อ๋อ
อยากจะทำอยากจะทำอะไรก็คิดมาเพราะว่าตอนนี้เรามีเงินเหลือจ่ายอยู่ต่อเนื่องไปยาวไปจนถึงท่าแพเลย
ครับ
ให้บริษัทคอนซัลท์ของโยธามาสำรวจออกแบบแล้วเข้าแผนปีหกแปดของกรมโยธาเพราะปีนี้เราได้มาตรงนั้นเนี่ยใช่ไหมไอ้ลานเป้า
ตรงนี้ที่ที่เป็นวงกลมตรงเนี้ยจริงๆมันสวย
อืม
แต่ว่าที่มันไม่สวยตอนนี้เพราะมันขาดสีสันของต้นมงต้นไม้ได้คุยกับพี่นพดลว่า
เออ เออดีดีดี
มาปรับตรงนี้ด้วย
เอา
เนี่ย
แล้วก็ปรับ
ข้าวโพด
ใส่เฟื่องฟงเฟื่องฟ้าเนี่ยใช้กระถาง
ตรงนี้ด้วย
ข้าวโพดดอกไม้ที่
เดิม
อืม
มีสีสันน่ะ
แล้วก็ใส่
อืม
นะ
เออใช่
อืม
มันจะได้
ดี
ใช้พวกเฟื่องฟ้า
สวยงาม
กลาง
เอามา
สวย
คืน
วางวางวาง
นะครับ อันที่หนึ่งคือประดับพญานาคตัวนี้
อืม
อันที่สองวันก่อนของประเทศขึ้นไปบนอ่า
โผล่ไปมามามา อ่ามาจากมาจากถ้ำหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วเราจะเอาหางกับสะดือเนี่ยมาไว้ที่เดียวกัน เพื่อให้รู้ว่าท่านเนี่ยโผล่มาจากดินตรงนี้แล้วหางกับสะดืออยู่บริเวณนี้
อืมก็สวย
ซึ่งอีกอย่างหนึ่งนะครับในบริเวณนี้เราจะเชื่อมต่อกับสถานท่องเที่ยวฐานเรือนะครับซึ่งมีบ่ออนุบาลเต่าอยู่ให้เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญสำหรับเทศบาลนครสงขลาเลยนะครับ
น่าสน ที่เราเป็นลานสวยของเราอ่า จุดนั้นมันสวยมาก
ก็ต้องกราบเรียนพี่น้องประชาชน ในเขตเทศบาลนครสงขลากับนักท่องเที่ยว ซึ่งแต่เดิมเนี่ยนะครับไอ้พญานาคพ่นน้ำของเราเนี่ยเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญสำหรับการท่องเที่ยวในเทศบาลนครสงขลานะครับ เนื่องจากว่ามีการชำรุดนะครับ เนื่องจากตั้งอยู่ริมทะเลแล้วความเค็มของน้ำเกลือทำให้ระบบภายในนี้เกิดความเสียหาย เราก็เลยมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง นะครับ ที่เราเห็นเนี่ยก็คือการก่อสร้างเฟสหนึ่งนะครับ เป็นการก่อสร้างอาคารตามรูปแบบนี้นะครับ ซึ่งเรามีทั้งหมดสามเฟสนะครับ เฟสสองนี่เราตั้งงบประมาณไว้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการดำเนินการที่จะปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับ พร้อมกับนำท่านพญานาคเนี่ยขึ้นไว้ข้างบน นะครับ ซึ่งคาดว่าตอนนี้แบบเราเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามตามรูปแบบนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยอยู่ในระหว่างการดำเนินการเพื่อหาผู้ รับเหมามาดำเนินการ ซึ่งคาดว่าแบบน่าจะ การดำเนินการน่าจะดำเนินการได้ในราวๆปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ระยะเวลาก่อสร้างสำหรับเฟสสองนี้ก็น่าจะเสร็จประมาณ สี่ห้า เดือนนะครับ เราพยายามเร่งให้เร็วที่สุด และอยากนำเรียนไว้ว่าเนื่องจากว่าเฟสสามผมเองได้ประสานกับทางสำนักงานจังหวัดได้ของงบพัฒนาจังหวัดมาเพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ทั้งหมดนะครับเฟสสามสำหรับเฟสสองนี้งบประมาณที่เราตั้งไว้ที่ประมาณ สิบห้า ล้านนะครับ จะเห็นรูปแบบว่าจะสวยงามมากและเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งสำหรับการดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในบริเวณแหลมสนอ่อนนะครับสำหรับเฟสสามนี่คือปรับภูมิทัศน์ให้มีความสวยงามมากขึ้น และอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าสงขลาเนี่ยเป็นเมืองสองทะเล เราเราเดือนมิถุนายนเนี่ยผมได้ประสานเนี่ยกรมโยธาธิการจะเอาบริษัท consult มาสำรวจออกแบบระหว่างต่อเนื่องจากหัวพญานาคจนไปถึงท่าแพขนานยนต์นะครับ เพื่อทำให้ส่วนบริเวณนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่ง พร้อมทั้งมีแนวคิดที่จะรวบรวมประติมากรรมที่มีอยู่ในเทศบาลนครสงขลามาไว้อย่างเดียวกัน เพื่อเป็นส่วนประติมากรรมให้นักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาถ่ายรูปและมามาชม ศิลปกรรมที่เกิดจากฝีมือของ ของ ศิลปินที่มีชื่อเสียงของประเทศนะครับ ก็นำเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่าเฟสสองเนี่ยเดือน เราเราเดือนมีนาเนี่ยเราคงดำเนินการก่อสร้างให้กับพี่น้องประชาชนได้มาท่องเที่ยวและเป็นจุดที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของเทศบาลนครสงขลาครับ ที่ที่ที่รายละเอียดก่อน
ที่เขาทำนี่ก็อาจจะมีแนวคิดแบบนั้นให้นักท่องเที่ยวอาจจะ
ครับครับ เรียบอะครับ
อืม
ก็เลยคิดแล้วว่ามีลำตัวที่เป็นตัวยูคว่ำ
อ่าอ่า
แล้วก็หาง